ร้าน Gaming Lab ร้านไก่ตันเกม เอ เอ กับ Fish และยังมีเกมอื่นๆอีก แถมทางร้านยังเติม Robux แท้ให้ใน ไอ ดี เพื่อให้รหัสไม่โดนกุญแจ แทบไม่ต้องกังวลเรื่องโดนกุญแจ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นเหมือนแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆน้องๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือเปลืองค่าเน็ตก็ตาม UgPhone ช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ และราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท แต่ถ้าเรายิ่งซื้อแพ็คหลายวันก็ยิ่งถูกเข้าไปอีก ตัวแพ็กเกจแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเท่าตัวนี่ แต่เราจะได้สเปคที่แรงกว่าถึง สาม เท่าตัวเลย ซึ่งตัว เอ็ม วี พี อาจจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่านะครับ ใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ใต้คลิปไว้ได้เลย เอาละแล้ววันนี้ก็จะมาสอนบอส rush อันใหม่ของด่านฟรีเลนนั่นเอง ซึ่งด่านนี้ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ การันตี สี่สิบ กับ สี่สิบห้า ถ้าใครขี้เกียจเล่นมืออย่างนี้ก็สามารถใช้สูตรตามนี้ได้ ก็จะมาอธิบายเรื่องตัวกันก่อน ตัวเนี่ยจะใช้เป็นทีมนี้เลย ตามที่เราเห็นภาพ win rate เท่ากัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเหตุผลด้วย สาม ข้อนี้ด้านล่าง ที่จะไม่ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวละคร ใช้ตามนี้เป๊ะๆ ถ้าอยากจะ AFK ผ่านแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่อง สาม กับช่อง สี่ ถ้าใครไม่มี สาม ตัวนี้ใช้แทนสลับกันได้ ใน สาม กับช่อง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หก บังคับต้องใช้ตัวตามนี้ หรือถ้าใครมีทีมที่ดีกว่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ อย่าลืมใส่โซอัพต้นไม้ด้วย ทุกตัวจะอัพเป็น cri หมดยกเว้นยูจิโร่กับมากิจะเป็น damage ส่วนหัวตี้ทำไมต้องใช้เป็นกาโร่ เพราะว่าเราต้องการ cri damage บอสจะไม่สามารถโดน damage nuke หรือ damage อะไรก็แล้วแต่ได้ นอกจาก pure damage กับ damage DoT ตามนั้น ถ้าไม่ใช้กาโร่มีตัวอะไรแทนได้บ้าง ก็จะมีกิลกาเมส ถ้าเราจะใช้กิลกาเมส เราก็ต้องใช้ทีมที่มันกระจายธาตุให้มากที่สุด แต่ถ้าเราไม่อยากใช้กิลกาเมส อยากใช้ลูฟี่ ใช้ลูฟี่ก็ได้ แต่ไม่การันตีว่าผ่านเท่าไหร่ ตามนี้ ถ้าใครไม่มีตัวตามนี้ก็นะ ตามมีตามเกิด ถ้าไม่ไหวก็เล่นมือ เพราะการ AFK มันไม่มีคำว่าง่ายหรือสบายอยู่แล้ว กว่าที่เราจะมา AFK แบบชิวๆได้ ถ้าใครแพ้ก็กลับมาดูข้อนี้ไว้ สาม ข้อเหตุผลที่เราแพ้ อย่างแรกเราเป็นเพราะ buff อย่างที่สองเลือกการ์ดไม่ดี ดวงไม่ดีเพราะการ์ดไม่ดี อย่างที่สามคือวงมานาที่ มันจะสุ่มเกิดตาม map แต่มันคือจะมีบางรอบที่สุ่มมาหาเรา แต่ถ้ามันไม่สุ่มมาหาเราเลยตอนบอสก็ซวย เดี๋ยวจะเข้าไป AFK ให้ดูเลย แล้วก็อธิบายทีละปุ่ม อย่างแรกเลยความเร็วปุ่มจะใช้เป็น สามร้อย สามร้อย ทุกปุ่ม และ Setting จะใช้ไม่เปิด Auto Ready ไม่เปิด Seamless แล้วก็เลือก unit เป็นฝั่งขวาโอเคนะ ปุ่มถ้าตั้งตามได้จะดีที่สุด เพราะว่าทุกปุ่มคิดไว้แล้วว่ามันต้องทำยังไงใช้ยังไง ปุ่มทุกปุ่มมันลิงก์กันหมด เริ่มมาเลย ปุ่มที่หนึ่ง Idol หนึ่งเลือก สอง สาม วาง สี่เลือก ห้า หก วางยูโนะจะเป็นวางตรงเสา ส่วน เจ็ดดันเต้เลือก แปด เก้า จะเป็นวางวางข้างๆอ่าไอดอล สิบ จะเป็นยูโรจิสิบเอ็ด สิบสอง จะเป็นใกล้ๆปุ่มสตาร์ทเพราะว่า timing ในการกดปุ่มสตาร์ทและกว่าจะ loop มานี่คือที่ตั้งไว้คือพอดีเป๊ะแบบเป๊ะๆเลยอ่ะเดี๋ยวจะเริ่ม loop ให้ดูทีหนึ่งกันอ่ะตะกี้พูดถึง สิบสอง ไปแล้วอ่ะจะเป็น สิบสาม ปุ่ม สิบสาม จะเป็นเลือกอิจิโกะและ สิบสี่ สิบห้า จะเป็นวาง พอวาง สิบสี่ สิบห้า ปุ๊บ มันจะตรงพอดีเป๊ะเวลาเราวางไอดอลมันจะข้ามยูโนะเป็นดันเต้และยูรุอิจิแล้วไปวางอิจิโกะพอดี อ่าส่วน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็จะวางเป็นใกล้ๆกันเลยเรียงกันเลย สี่ ตัวหน้ากระดาน และปุ่ม สิบเก้า จะเป็นเปิด Unit Manager ปุ่ม สิบเก้า จะเป็นเปิด Unit Manager พอ สิบเก้า เปิดปุ๊บ ยี่สิบ ก็จะเป็น Auto Upgrade ยี่สิบเอ็ด Auto Upgrade ยี่สิบสอง Auto Upgrade ยี่สิบสาม จะไม่ใช่ Auto Upgrade จะเป็นอัปเกรดทีละขั้น ยี่สิบสี่ ก็เหมือนกัน หน้าต่อไป ยี่สิบห้า ก็เช่นกันจะไม่ใช่ Auto Upgrade จะเป็นอัปเกรดทีละขั้น เหตุผลเพราะว่าเราต้องการให้อิจิโกะเป็นตัวแบก อิจิโกะจะเป็นตัวแบกสุด ยูโนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่สามที่ต้องวางแล้วมันเลี่ยงไม่ได้ แถวที่สองเราไม่สามารถกำหนดได้อยู่แล้วว่าตัวไหนจะวางก่อนวางหลังมันสุ่มเลย ก็เลยต้องทำเป็นปุ่มอย่างนี้ หลังจากปุ่ม ยี่สิบห้า ปุ่ม ยี่สิบหก จะเป็นเลือกโล่โล่ฝั่งซ้ายล่างนี่นะ มันจะมีมานานี่เห็นไหมวงฟ้าเนี่ยเกิดตามแบบ แล้วมันจะมีบางที่จะมาเกิดตรงที่เราพอดีเป๊ะ ส่วน ยี่สิบหก เป็นเลือกโล่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วางประมาณแถวๆนี้ หรือถ้าใครกลัวไม่เป๊ะเราสามารถคลิกไปก่อนก็ได้ เพื่อเช็คว่าอ่ะวางตรงนี้มันจะครอบคลุมครบทุกตัว เพราะว่าบอสจะสามารถลบตัวเราได้ เราต้องเล็งดีๆนะ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งในตัว damage เราหายไปคือซวยโอเคยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดต้อง double click นะ กดโล่ทีหนึ่งแล้วก็ double click วาง ส่วน ยี่สิบเก้า จะเป็น replay เสร็จแล้ว แค่นี้เลย การ AFK boss rush ของฟรีเลน ที่เหลือแค่เราปล่อย loop ให้มันไม่เจอ สาม ข้อที่บอกนั่นก็คือ ทีมเราต้อง buff อวตารขึ้นไป เพราะว่าการ AFK ไม่ใช่ damage แรงๆ อย่างที่ สอง คือถ้ามันไม่ได้การ์ดสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างตะกี้ที่มันเด้งขึ้นมา ถ้าแมตช์ไหนเราไม่ได้ตั้งแต่ต้นๆ ก็อาจจะยากนิดนึง แต่ถ้าเราไปได้ตั้งแต่ต้น wave เลยคือสบายแน่นอน หรือถ้าได้การ์ดลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ก็คือซวยไป อันนั้นก็แทบจะแพ้เลย แล้วถ้ายิ่งทีมเรา buff ไม่ดีด้วย ก็คือแทบจะไม่ชนะแน่นอน ส่วนอันนี้อันสุดท้าย ก็เป็นการ อาร์ เอ็น จี ขั้นสุดยอดวงมานาถ้ามันไม่เข้าเราเลยตอน wave ห้าสิบ ก็คือสวย อ่ะที่เหลือก็แค่ปล่อยให้มันเล่นไปเรื่อยๆ ปล่อยให้มันกดไปเรื่อยๆ พอได้กี่ยี่สิบเก้าอ่าเหลืออีกสองปุ่มที่ยังไม่ได้พูด คือ สามสิบ สามสิบเอ็ด โทษที สามสิบ จะเป็นกดอิจิโกะแล้วก็ สามสิบเอ็ด จะเป็นกด skill อิจิโกะอีกทีหนึ่งอ่าอันนี้คือสองปุ่มสุดท้ายละโทษทีโทษทีอิจิโกะคือ key หลักสำคัญในการแบก แต่ก็ไม่ใช่สำคัญขนาดนั้น เพราะว่าเราจะมีตัวโยรุอิจิกับดันเต้แบกอีกทีหนึ่ง แต่คืออิจิโกะจะเป็น pure damage ที่แรงที่สุด อ่า อย่างเนี้ยเห็นวงฟ้าๆนี่ไหม ถ้าวงฟ้าๆเนี่ยมาเกิดตอน wave ห้าสิบ ตอนที่ฟรีเลนมันจะไล่เวทสองรูปแบบก็คือวงแรกจะเป็นวง stun วงเล็ก ส่วนวงที่สองจะเป็นวงใหญ่ ซึ่งเป็นวงลบตัว ถ้า wave นั้นวงมานาไม่เข้าเราได้ damage ลบ damage ก็คือสวย แต่อย่างดีที่เราได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เริ่มไปอยู่แล้ว ถ้าวงมานาไม่เก็บ stack ให้เราถึง ห้าสิบ ตอนที่ฟรีเลนเกิด เราจะไม่สามารถใช้โล่กันตัว damage ของเราให้ตีฟรีเลนให้ชนะได้ อันนี้คือการวัดดวงอีกขั้นหนึ่งเลย อ่ะโอเค มาถึง wave ห้าสิบ แล้วนี่อ่ะวงแดงมาแล้ว วงแดงอันนี้คือจะเป็นวง stun ก่อน แต่เรายังมีโล่เหลืออยู่ แต่โล่เราเหลือแค่ใช้ได้แค่รอบเดียว เราก็ต้องภาวนาให้วงฟ้า มาอยู่ตรงเราทีหนึ่ง ถ้าไม่มาเลยภายใน หก นาทีนี้คือ หรือไม่ก่อนที่ฟรีเลนจะใช้วงใหญ่ก็คือสวย ก็ราวนั้นเราอาจจะแพ้ไปเลยก็ได้ นอกจากทีมเราจะ damage เหลือจนปิดฟรีเลนก่อนที่จะใช้วงใหญ่ทัน เนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่า damage ตัวไหนแบก มันจะแบกทุกตัวเลยเนี่ย ตัวละอย่างละทีอย่างละทีเลียนอย่างละทีเลียน ถ้าไม่ใช้สองหรือสามตัวนี้ที่กล่าวไปก็ไม่รู้แล้วว่าจะใช้ทีมไหนที่มันแทนได้ เพราะตัวพวกนี้คือชนะทางฟรีเลนด้วยฟรีเลนเป็นธาตุพืช เดี๋ยว เอ เดี๋ยว AFK ให้ดูตาหนึ่งแล้วกันว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงในการ AFK หนึ่งรอบแบบหนึ่งรูป
คือนะ คือเวลาเล่นแบบว่าตัวแบบวางตีพื้นแล้วแบบว่าตีแอร์ไม่ได้แล้วตัวตีแอร์มันออกมา wave แรกก็แบบ ทำได้แค่มองมันมีตัวในหอเป็น wave แรกเหรอเกมมันคงไม่ได้ขนาดนั้น เออแต่หลังๆมามันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอนะมอนที่แบบบินบิน wave แรกๆเพราะไอ้ช่วงตอนที่มันเทคโอเวอร์มาแรกๆอะยังยังเน้นมอนบิน wave แรกๆอยู่ก็ดีนะแต่แบบกันไว้ก่อนนะ พอได้พวกอะไรนะได้ตัวไฮบริดอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องคิดอะไรเลยมีแล้วจบ ไม่ต้องไปผวาใช้ทุกคอนเทนต์ ห้าพันโลได้สามกิจสิบอวตารเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่เดี๋ยวว่าดวงรอบนี้นี่ดีดีที่สุดแล้วว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยน่าดีสุดแล้วมั้งตั้งแต่สุ่มมาเนี่ยห้าพันโลสิบอวตารสามกิจนั่นไป power กันนะ power power น่าจะเก่งอยู่หรือเปล่าไม่เก่งนะ power งั้นเอา power กันอยากได้ธาตุไฟต้องการธาตุไฟกิจเยอะแยะขอได้ไฟกิจเละๆตัวไหนดีๆบ้าง patch นี้เหรอ power น่าจะแค่ power ตัวเดียวหรือเปล่าแบบตัวที่ใช้ง่ายสุดแล้วใช่ปะตัวนี้มันวางแล้วจบปะเออ power วางแปดร้อยด้วยน่าจะใช้ง่ายสุดและดีสุดแล้วได้กิจเก็บตัวเป็น power เหรอ ตัวอื่นก็เก่งแต่แค่แบบว่ามันเรื่องไหนเกมช่วงช่วงที่ผ่านมาเกมมันเริ่มอัปเดตแบบว่าไม่ใช่ตัวแล้ววางจบแบบโง่ๆแล้วมันเป็นตัวที่แบบเต้องมานั่งอ่านเหมือนอนิเมะเป็นการอะมันมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียละข้อดีก็คือมีความหลากหลายในการแบบว่าตัวตัวมีความหลากหลายในการเล่นเฮ้ยอวตารไม่ออกงี้แต่ว่าแต่ว่าข้ามอวตารสินะสองร้อยเนี้ยมาเลยมาเลยมาเลยเฮียมาเลย brother อีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่งตัวกูยังน่าทำไหมเฮ้ยเอ่อทำได้อยู่กูทำได้อยู่ก็ยังเป็น meta ทำอยู่เก้าสิบนี้ปะเก้าสิบนี้สังคมก้มหน้าเฮ้ยยี่สิบ
โอเค ก็จบไปที่เรียบร้อย เหมือนเดิม อ่านพวกนี้ให้หมดก่อนที่จะคอมเมนต์ถามอะไรหรือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้ ถ้าถามเรื่องตัวละครก็ตอบว่าลองมาแล้วลองเกือบทุกตัวแล้ว แต่สามตัวนี้ work สุด ถ้าถามว่าตัวอื่นได้ไหม ก็ไม่รู้ละลองไปตรัสรู้กันเอาเองแล้วกัน ขอให้โชคดีกับการหาเฟยกับฟรีเลนนะจ๊ะ